สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ ในวันนี้จะพาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินที่น่าสนใจอีกแปลงหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ซอยรังสิตนครนายก สามสิบสาม ตำบลรังสิตเหนือ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี จากถนนรังสิตนครนายกเข้าซอย สามสิบสาม ไปประมาณ เก้าร้อย เมตร จะเจอซอยย่อยทางขวามือ ให้เลี้ยวขวาไปอีก สี่สิบ เมตร ที่ดินจะอยู่ทางด้านขวามือ มีป้ายสีเหลืองติดอยู่หน้าที่ดิน ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบหก ตารางวา เป็นแปลงมุม รูปแปลงเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส หน้ากว้าง สิบเก้า เมตร ลึก ยี่สิบ เมตร ปัจจุบันที่ดินถมไว้แล้วทั้งแปลง หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือและทิศตะวันออก ติดถนนคอนกรีตสาธารณะกว้าง ห้า เมตร มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้ว ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัย ส่วนนักธุรกิจก็สามารถสร้างโกดังไว้เก็บสินค้าหรือโรงงานขนาดเล็ก ส่วนนักลงทุนสามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ การเดินทางเข้าออกของที่ดินแปลงนี้ก็สะดวก ห่างจากถนนรังสิตนครนายกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ส่วนสถานที่สำคัญใกล้เคียงก็จะมี วัดแสงสวรรค์ สองจุดแปด กิโลเมตร โรงเรียนวัดแสงสวรรค์ สองจุดหก กิโลเมตร โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต สอง สองจุดหนึ่ง กิโลเมตร ตลาดดีๆมาเช่ สี่จุดสาม กิโลเมตร สำนักงานเทศบาลนครรังสิต ห้าจุดสอง กิโลเมตร วัดพระธรรมกาย สิบ กิโลเมตร ตลาดไทย สิบสาม กิโลเมตร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร สวนสนุกดรีมเวิลด์ หกจุดหก กิโลเมตร ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สี่จุดสี่ กิโลเมตร และท่าอากาศยานดอนเมือง สิบสอง กิโลเมตร ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสน บาทถ้วน ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หกสี่ห้า สี่หกห้าสอง หรือ ไลน์ ไอ ดี พี โอ อาร์ เค ยู ดี ยู เอ็น เอ็น หรือที่ Facebook Fanpage พี เอ ขายที่ดิน ส่วนพิกัดและรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ท่านที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลย หากท่านชอบคลิปนี้ รบกวนกด subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ